เองเนี่ย อะไร
พี่เติ้ลพนักงานดีเด่น boss my boss my boss ซองเปีย my boss
Pao is the better.
อะไรคะ
No, no, hey, hey,
อืม
it's me, we are the winner. It's me the first,
เออ เอ
and I give 100.
อ อืม
ชั่วโมง
เออ
Why you win นะ you give
พี่เต้ย พนักงานดี เด่น
I am the, the first, and after
อันนั้นเป้า professional
I am give. Be crazy. Look.
ช่างมือหนึ่ง
เออ
I love you, I love
ของร้านซองเปีย K&JP
No we we
No, no, I go now.
Barber
Huh?
แห่งพัทยา
No.
Where
อ่ะ แต่งตัวให้พี่เต้ยก่อนพี่เต้ยพนักงานดีเด่นดูดิครบเครื่อง
แหม
ครบองค์ทรงเครื่องตุ้มหูเอ้ยอุ้ยทองนี่ราคาเป็นแสนแสน
แทง แทงแทงสนุกเดี๋ยวก็โดนพ่อไปแทงซอยเก้าหรอกเฮ้ยแต่ตำรวจเขามาทำอะไรเมื่อกี้
ไม่รู้
มาจากกระเทย
เขาบอกขอถ่ายรูป
ถ่ายรูปละบาร์เหรอ
อืมขอถ่ายรูปหน่อย
มียายกระบีนั่งอยู่นั่นปะ
แต่งตัวให้พี่เต้ยค่ะพี่เต้ยทำงาน
มี มียายกระบีนั่งอยู่นั่นปะ
นะ
ยายกระบีนั่งอยู่นั่นไหม
ใคร
ยายกระบีอ่ะ
ไม่คือใครอ่ะ
No.
ไม่รู้อ๋อยายกาบี้เหรอ
กับ กระบีเอออยู่นั่นปะ
ไม่อยู่เนาะขี้กลัวกาบี้ขี้กลัว
ที่กลัวที่ชอบนั่นไง
ซองเปีย my boss
เออ
ซองเปีย my boss โอ้โห สวยงาม
ทำหัวเพื่อนกูไปกูมาเนี่ย
ตามท้องเรื่อง
เออเลิศสุด
เออ มีดอกไม้ไหม
เออเป๊ะมากแน่น
เดี๋ยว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 ร่อนจะไปไหนร่อนจะไปไหน
เอาดอกไม้มาล้อมนะ
อืม
ไม้มาลอง
เออ
ว้ายขอน้ำแดงด้วยจ้ะกับทูบ
โอ้ย กำวานทอง
เอาน้ำแดงมาแก้วเร็ว
เอาเลดไวน์ไหม
แล้วจะตะโกนให้อายทำไมเนี่ยฮะ
ซองเปีย my boss ก็วอนวิดีโอเหมือนกันเหรอฮะน่ารักนะ
เออ
โอ้ยเลิศเลิศเลิศ อันนี้
ก็ไม่รู้สินะ
กูมีของเล่นให้เพื่อนกูเล่นทุกวันแหละ
ถ้าน้องปัก ถ้าน้องปักอยู่เขาจะแซวนะเรื่องอะไรนาคนาคนาคนักคราอะไรอะ
มีลิปสีแดงไหมเออ
ลิปสีแดงไม่มี บอสก็ต้องการวิดีโอเหมือนกันดูดูถ่ายใหญ่ละซองเปีย my boss
พรีเซนเตอร์
No, because
เป้า
นะ
no, no, because me I put Facebook.
my boss ฟัสฟัสบุ๊ก
Why?
เฟซบุ๊กค่ะ ไม่ใช่ฟาสบุ๊กโอ้โหย
tomorrow tomorrow
Why?
เกิดมาเป็นฝรั่งได้ยังไง
Why my phone is blocked?
อ๋อ
Why?
you close first you off first you off
เอ อ
เกิดมา เป็นฝรั่งได้ไงล่ะ
then open again
เออฟาสบุ๊กก็ฟังงงไปเลยเออ
อ่า Facebook
Oh yes, eh, Pao,
tomorrow
Pao, why yes? Very. My friend, look me, Pao.
my friend เป้า
Wow, Pao, Pao, Pao,
เรียกพี่ เป้าเพราะ เรียกพี่เป้าชัดมากอ่ะ
อะไรล่ะบอส
Pao.
โลกใบนี้กูดีคนเดียว
No, no, Pao, look me.
เป้า look me <laughs> and smile
No, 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 one more.
one more one more one more one more
เออ
very very nice
I put Facebook,
เอา
Facebook
Facebook.
ฟาสบุ๊กอีก
สงสัยกินอาหารเช้าบ่อยหรือเปล่าคะ
I put Facebook.
Facebook โอ้ย
Why my uh,
อุ้ยรถรถน่ะ
ใช่ไหม
สมบูรณ์แบบ
อะไรคะ
สมบูรณ์แบบ
เอ
โอ้โหเลิศค่ะพี่เต้ย
อ
Hey, you give your,
ลิปขอลิปแดงๆหน่อยไหมคะ
you give, you give your Facebook me here.
ฟาสบุ๊ก
โอ้ย Facebook อา say again สิฉันจะเออ
อ่าลิปแดงๆหน่อยสิ
Facebook
ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา
โอ้ยฉันต้องทาครีมฉันต้องทาครีมอะไรป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะโชว์นิดนึงพี่เดี๋ยวทุกคนจะสงสัยว่าพี่เต้ยทำงานตรงไหนพี่เต้ยทำงานตรงนี้ค่ะ
ต้องแต่งหน้าป่ะ
นี่บาร์หัวมุมนี่เลิศมากไฮโซเหลือเกิน
ตีตลาดแตกไปเลยค่ะ
มีลูกเป็นน้องหมาน่ารัก
เธอไม่แพ้ใช่ไหม
อืมไม่แพ้หรอก
อ่าแต่งหน้าค่ะ
เธออยู่เฉยๆก่อนนะ เราต้องตบแป้งให้มัน
อืม
จริง ๆ มันต้องทารองพื้นแล้วกลัวเธอแพ้
เออ
ถ้าเราพื้นมันจะมันจะไม่แพ้หรอมันจะมันไม่ใช่หรอ อันนี้แป้งอะไรแป้งทับธรรมดาไม่ใช่เหรอ
ก็แล้วแต่หน้า
แป้งพับ
แล้ว
เออไม่
ธรรมดา
แต่หน้าคนน่ะ
เป็นไรหรอก
แพ้ไม่แพ้ก็ ถ้าเป็นเบียร์แน่นอนแหละแพ้
ทาแป้งรองพื้นมันหลอกอืมไม่ชอบ
เลิศสมบูรณ์แบบค่ะ ตั้งแต่หัวจะลดเท้า
อืม แมทไหมเข้ากันไหม
แมทมาก อันนี้ก็แมทมาก
อ้าวซี่นี่ไม่แมทได้ไงมันมอกสำหรับใจให้คนดำๆหน้าดำ
เออ เออ ไม่คุณว่าผมผมน่ะ โอเคไหม
ๆได้
แมท
ไม่แก่ใช่ไหม
ได้เลย
เออ
เออ
ต้องไปเปลี่ยนชุดไหม หรือชุดนี้
อืม ก็ไม่ต้องไม่ไม่เปลี่ยนชุดไม่เปลี่ยนชุด
ต้องมีชุดอีก อ๋อไม่เปลี่ยนชุด
แต่จะส้นสูงก็จบแล้วค่ะ
อ๋อ
Oh, I have put on uh, Facebook.
ผัดแก้มไปผัดแก้มได้ปะ
เดี๋ยวซิมใจเย็นๆคิ้วมึงยังไม่ทาเลยมึงจะพัด
โอ้ แกก็ทำงานของแกเต็มที่
เออเลย
แก้มเลย
เลยเนาะ
I go now.
เอาเป็นย่างๆเรื่องๆไปบอส
เออ
อ่าโอเค เดี๋ยวสวย แล้วจะเราจะถ่ายใหม่นะคะเพื่อนๆ
you can wait
ทุกคน
I go.
you.